ดูคลิปพี่ทุกวันเลย
ค่ะ สุดหล่อเนี่ยเหรอ
ครับ
แหมพอบอกว่าสุดหล่อนี่ขับเลย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอื้อมกำลังว่า อันนี้ก็คือ เกิดจากการก็คือเราแบบอาจจะงัดแงะมันตลอดมันก็เลยกลายเป็นเป็นหนังไปเลย เออพี่ไม่มีแรงบีบอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม อืม อ๋อ ใหญ่จัง
หนัง
อ๋อจัง